สวัสด,ดีทุกคนยามเสาว์มานี้กับมาพบมาพบกับสองตัวโตสารวัตรขี้เก่าเนาะมานี้เขาออกมาขี้เขา่าอยู่หน้าเนาะทุกคนแล้วกับมานี่มันเดินทางเมื่อพและเรางามพและมานี้ขี้เขา่าขี้ยังแล้วแล้วก็สิไปกเกาะออกงมักตานนะนะแล้วก็สิได้เดินทางเมื่อพละเราง่ามพละมานี้มาข,ขี้เข่าตรงกันทุกคนมาเลยอ๋อเนี่เนาะนี่ก็ทีมงาน มาแต่เราง่ายมันคือการถ่นแหละเพราะว่ามันก็จะพากันลงกินกุ้งเนาะเกาพอได้กินเยอะมันคือเนาะกินเข่าแล้วก็นสิได้การเกาะมักตานเมื่อไม่แมเ่เออแล้วก็กินเข่าเนาะเอ้าเนาะตะก้นบบบนี้ก็กินเข่ากินหนังมีอยากก่างการเรียบร้อยแล้วแล้วก็นสิได้ย่างลงไปเกาะมักตานเนาะเมื่อไรเมืเ่อไหน่คบบอ ยังล้มคคอเห่งแต่ใบต้านนะนี่แสดงว่ามันเป็นไม้เนาะโอ้หักงอนมันนี่ก้อยแจมเมื่กินมองมองอยู่วะยังยังสิมัดอันนี้วะผ่าได้ผ่างุ่งฮะผ่างอฮะนี่บอกวิธีเหตุาำมกตานจ้ะ โอ้เนี่ยนีเนาะขึ้นเกาะหรือบ่เออขึ้นนันแล้วขึนก๊กอันนั้นแล้วก็กุ๊กเสือก่่หกุ๊กเสือกกุ๊กเสือกตัวนี้เห็นโวยนี่แล้วอันนี่เนาะทุกคนวิธีวิธีวิธีูกคุ้แล้วาลีวกธีวิธีวิอีวิะีวิธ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 ี่อธีวิธีวิธีวิกีวิธีวิธาวูธีวมัดใส่กระไม้แล้วิไปเกาะจักได้จเลยเนาะวิธ ขึ้นเน่ยนะทุกคนมือนหนักไปขึ้นนู้กันแนวนี้แหละงานน่อยายพุดๆไปยืนงานใหญ่ปลนี่คือวิธีเอามกตาทุกคนลงมาแล้วพ่อวัออสัมพันีอนะพ่อเลยเนาะทุกคนมักตาหนั่ยืกแกเนาะ เอยสัตว์ลงมาเลยเปิดห้ไปพาอยู่บนของมักม่วงพวกนี่นาะตุ่กนมักตาลโอ้ท่าง,ง,งนี้กินชมมักม่วงวันนีน้จะมีเนาะนี่มักตาลพอดีกินบ่ เบิออนมาทำไโอ้ยไปฉวากนเส็บได้เอ้ยฉวาก็นน้ำตาลข้าวปาคุณน้องทุกคนต้นไงฮะมันจะร้ายกว่าเพราะว่ามันเขาบ่มีเกิดแล้วเขาขึ้นมาได้นี่น้อ่เป็นคนครับนี่บอฮะ บอผู้ตนใหญ่ผู้ตามากใหญ่น้อนเนาะตัวใตัวนี้มันโอ้ยมากน้อยจะได้อันนี้ฮะตาตนนี่ฮะเอต้กมีเมดเมืดเลยเนาะเจอแ่บอ่ะโอ Wolf, pues whales, ้มันการสดๆเนาะมองกิ here, yeah, really IR ้มได้มองจิบท้อง้ใหญ่นั่กินเนาะแ่บแ่งบ ก็เ,เห็นเดี๋วนี้ยอ,อ่าด,ดูว่ะแข่งปดขอให้แข่งขอบานนี้กเก่งขมือนเพื่อน,นขื้นถังง,งนอมาชั่นา,งงงนานนแ่บานแล้วบานจะไม่พูดแต่งงเรางัน นี่ปะทิงรถหนรถควานบน้องบัวเนื้ออ่อนเนาะอ่อนประมแดดตึวอ่าไม่แึงยอดออนเไมาย้มอยากโลดกไปตอนเกยอไปตอนเบฮะ

ยังแสบอยู่ว่ะแสบอยู่ปะฮะตอบนะแม่แอ,มมอแบฮน,น,นเดมันก็นยังบอกได้แสบไอแสบป่าครับซาวาฮันเอมอยังภาซานั่นเอมป่ะขว่าแสบนี่แปลว่าจะอะไเอ็มเอ็มโอ้สุมเิเหาสิบเมื่อเ้าสิว่าเลยได จู่ปอปอป้ายเนาะแต่ว่าปอกป็นภาษาเดียวบ่ะนี่มันเป็นภาษาอย่างภาษาสวยบ่ภาษาสวยปอแก้นะเว้ยกระปานนะกระปานนะำบอกตูเลยนะลรามันยังกินชมอยู่จะมาเจ็บทองได้มาจักเมต้านลมาจากยังกินลงไปหมูม่วง

เมือ่อก่อนพูใช่เปลเออจุดลาไปบายไปบอกงเนี่ยลูกแน่นใช้แบนเลยลูก เ่นมาเ่มทียนบุญบาทนวัดที่ซาซีมนเนทานวัดที่สบแดงเสินฉลองรตูแหงนาะไปแล้วบอดีรับ่อยเาะไปโเรียนบ่ไปไปไเมนุกเมไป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 บอนาเจอกันไหม ก็คนมาในกระหอดไวขั้วไวตะพุ่งเลยเนาะหอดเมืองเรางา่ายมาแหละเพราะวะ่าแต่แย่กับทีมงานเปล่าแพนนั่นแหละ,ะกับเด็กเมือทั้งนั้นเพราะว่าเป็นอยู่บ,าบ้านแถวโคเซ็ตคนแหละเป็นอยู่เท่ากับอยู่เมืองเรางามเนาะก็เลยแยกกันและเป็นแวะซื้อขนมถอดเพราะวะ่าถอดตัวเมืองเมืองเรางามมากเลยดิ เราได้ตบนันเอานาะทุกคนตอนนี้ก็หอนเมืองเรางามมาแล้วเนาะกาจนหอนีแหละบายมู่อย่างไนหอนเมื่อเรางาม ซอยเขาเพื่อดนะนี่มาตรงเฮี้ยนบอกใกันอีิกดิไปยังไปเมื่อกไปยัางถ้าจะเอาขี้นะผมมีบอลขีดดิไปกำลังมาหอดเหือนเนาะเดี๋ยวพอดีบายมุ่งมาหอดเหือนออกมาแต่เสา ติดหนึ่งบัไดพอกันลงมาบ้านกลับมาบนันไดใหญ่มาได้ลูกแพนดา้าเอาลุกขึ้นลุกขึ้นเออเอาเต้นบันี้เอาเต้นเออเออเออกี่ข้าว่อบันี้ ฮะมอเรียนมอลูกใส่กะอยากกินเขาแหงเนาะกินนำ้ำเต้นไปน,น้ำมอกปเลยกินอะไรลูกเออเออโอ้เต้นมาเนี่เต้นละไหมเต้นเต้นเออโอ้ไม่พอเออลูกเต้นมาหลูกลูกเต้นมาเต้นเต้นมามอมาลูกใส่กีเขา อ่ะทุกคนบันีดแกะจะได้ปิคิปลงเพียงแบบนี้นะคิดหน้าพอกันใหม่ก็ขอบใจ